พาน้องมา เคาะสนิมครับน้องสนิมมาน้องพีมานี่
มันจะติดไหม
ไม่เป็นไรเอาวันนี้เพราะว่าเธอน้องมาดึกนะครับ แล้วก็เรารู้แล้วว่ากฎหมายเราไม่อนุญาตให้บินตอนกลางคืนนะครับ
ครับ
นี่ก็ฉีกอย่างนี้ เนี่ยครับ ก็เลยให้น้อง test เบาๆแค่อย่างนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม เดินขึ้นเลยครับ มันต้องให้สว่างนะถึงบอกขึ้นเลยเบาๆค่อยๆเบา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 ๆมือเบานิดนึง ลองเซ็นเซอร์เลย เริ่มถอยหลังมามาถอยหลังมาถอยหลังมาหาเลยถอยหลังมาเลยถอยมาเลยถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปเลยถอยไปเลยเห็นไหม เห็นไหมตึงละ เห็นไหมเซ็นเซอร์มาทีนี้เดินหน้าค่อยๆค่อยๆทีละนิด นิ้วเราต้องเบานิดนึง ทีนี้นั่นแหละหัดลองหันหน้ามา อันนี้คือพาน้อง test indoor นะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ แล้วก็นี่ เดินหน้าเข้ามากดเดินหน้าเข้ามาเลย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ครับเนี่ยก็คือมันจะเป็นวงมันไม่มาเซ็นเซอร์ทำงานไง
เขาไม่มา เซนเซอร์ทำงานแล้วหลังนะครับหลังมีเซนเซอร์ไหม
มีแต่ว่าอันนั้นค่อยๆไปอย่างช้าๆหน่อยเพราะมันมืด พอเซ็นเซอร์ทำงานตอนสว่างเท่านั้น
อ๋อถ้ามืดเขาจะงง
ไม่ได้ครับใช่มันต้องมีไฟสว่างเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวแค่ลองจำลองแค่นี้เบาๆพอ ถ่ายภาพนิ่งให้บอยหนึ่งภาพถ่ายเนี่ยถ่ายสวน OG ให้บอยหน่อยก็ได้เนี่ย
เข้าจี
ถ่ายสวน OG หน่อยนะครับนี่ไงนี่ครับรูปหล่อนะครับนี่ครับเนี่ยไง
เออ
ครับน้องบี
อ่า
โอเค record ก่อนก็ได้นี่ครับกดเลยปึ๊บแชะ โอเคครับทีนี้เป็น record ให้บอย20 วิ ปึ๊บ record เลยครับ แล้วก็นี่นะครับเนี่ยนะครับที่ผม train เนี่ยครับให้ดูเลยซูมให้ดูนะครับเนี่ยครับมันสามารถ touch เนี่ยนะ touch ให้น้องเนี่ยครับ touch ขึ้นได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูภาพเดี๋ยวผมจะโพสให้ดูเลยนะครับเนี่ย
อยู่นิ่งๆ
touch ขึ้นนะลงมาดูข้างล่างนะครับ นะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดของ Air 2 นะครับ แล้วก็ตะกี้ที่ train น้องนะครับก็ปึ๊บขอ stop record นะครับปึ๊บเปิดตรงนี้ครับปึ๊บ โอเคนะครับ นะครับปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมีไฟทำงานนะครับไฟใต้เท้าทำงานเหมือนคล้ายๆเครื่องบินเลยนะครับแต่ปกติก็ให้ใช้ auto นะครับโอเคนะครับ
ไฟ ออโต้
เรียบร้อยนะครับ มาลงจอดตรงนี้ขอหน่อยทำการบ้านนิดนึง เบาๆค่อยๆค่อยๆทีละนิด โอเคเดี๋ยวเขาไปฝึกที่โล่งๆหน่อยที เรียบร้อยนะครับผม
แล้วแท็กยังไงนะพี่กดยังไงนะอันนี้
ครับผม tag ก็คือใช่ตรงนี้แต่ tag ของตรงนี้ไม่ได้
อ๋อวาดอ๋อเข้าใจ
tag ฝึกไว้ tag คือวาดนะครับบางคนหาเมนูไม่เจอ tag จะคือวาด
หาไม่เคยเจอเลย
แล้วก็คลิกก้าวบางคนไปอีกทีหนึ่ง
อืม ได้ครับ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผม
พี่บอยดูแลดีมากครับ service สุดยอดครับนี่มาดึกมาก
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ครับครับครับจัดเลยครับผม
ครับผม